ข้าเคยเข้าพานเทพดารา เพื่อเอ่ยถามท่านสิ่งหนึ่ง คำถามเช่นใดถึงทำให้ศีรษะจากกลผู้รอบรู้ตอบไม่ได้ใช่แล้วล่ะ นั่นเป็นคำถามที่ข้าถามออกไป หากจักรวาลนี้ไร้ปริศนาที่เจ้าไม่อาจหาคำตอบได้เจ้าจะพิสูจน์มันเช่นไร ข้าเคยไขปริศนาแสนยากเย็นมามากมายก็เพื่อความชอบนะ แต่ข้าทำได้ไม่นานนักคำตอบก็อยู่ตรงหน้าข้าแล้วไม่เป็นไรเพราะสิ่งดีๆย่อมรออยู่บนหนทางข้างหน้าเสมอ คำตอบนั้นแสนจะน่าเบื่อแต่มันก็มอบคำถามใหม่ให้เรานะอย่างเช่นขีดจำกัดของข้าอยู่ที่ไหนกันนะหรือว่าเฮอร์ต้าจะเป็นสุดยอดมหาอัจฉริยะในตำนานกันนะ
ยังถามอีกเหรอดูความสำเร็จเหล่านี้สิทฤษฎีคลื่นเดี่ยวสมมติฐานโมเดล สปาร์คและวิธีแปลงซิกมาไบรอัน
มีปริศนาที่ข้าต้องไขอีกเยอะโดยเวลามีน้อยนิด
โอ้นี่มันการย้อนวัยร่างกายนี่
เจ้ากำลังจะเอ่ยว่า
ข้ายังไม่จบนะข้าเจอปรากฏการณ์จิตภาพรั่วไหลแล้วมันจับสเตอรลอนมาผนึกได้ด้วย
สักวันเราอาจจะได้เห็นสเตอรลอนในร่างสิ่งมีชีวิตก็ได้นะ
และข้าก็อยากเจอศีรษะจักรกลด้วยข้าอยากจะเจอเขา เพราะงั้นเรารีบวิ่งได้แล้ววิ่งในร่างหุ่นเชิดของเธอเลย
หุ่นเชิดเหรอ
ถูกต้องแล้วล่ะอย่างนี้เฮอต้าถึงจะวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมไง
เร็วขึ้นเหรอ
เร็วขึ้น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 
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น กาลเวลาและปริภูมิ เป็นสองปริศนาที่ขวางความก้าวหน้าของมนุษย์ การก้าวข้ามขีดจำกัดมันช่างง่ายดายเสียเหลือเกิน <laughs> แต่มันยังไม่พอหรอกนะ จงก้าวจากวงกลมที่เจ้าอยู่ซะ และมองลงไปจากโลกที่สูงยิ่งกว่าซะเถอะ ในการคำนวณระดับขึ้นจักรวาล ตอนนี้ฉันกำลังทอยลูกเต๋าอยู่ การเผชิญหน้า การต่อสู้ และอีเวนต์ สิ่งที่ข้าต้องการไม่ใช่การหาคำตอบหรอก แต่เป็นการทำให้ลูกเต๋าไม่มีทางหยุดทอยต่างหากล่ะ คำถามก็คือคำตอบที่ดีที่สุด เพราะในความคิดของข้าไม่มีที่สิ้นสุด เช่นนั้นแล้วศีรษะจักรกล ตอนนี้แกกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่กันนะ เจ้าไม่เคยสนใจใยดีจักรวาล และเลือกที่จะปฏิเสธคำถามของข้า ถ้าเช่นนั้นข้าคงทำได้เพียงแต่ ลงมือทำซะเอง